สวัสดีทุกคน บรรยากาศยามเช้า กับผักในกระบะของเรา อันนี้มีผักกาดขาวกับคะน้าแคล มีสองกระบะ แดดยามเช้าหลังฝนตกเมื่อคืน ป้าต้อยไปให้อาหารปลาอยู่ ดูใบพะยุงดิ สวยมาก ใบเล็กๆนี่คือนนทรี ใบเล็กแต่ต้นใหญ่ แผ่กิ่งก้าน ต้องการพื้นที่ กระบะนู้นเป็นผักของป้าต้อย คนละโต๊ะ ของป้าต้อยมีคะน้า มะลิไข่เน่า ทุเรียนลำไย ดูฟักทองดิ งามมากๆ ดินดี อันนั้นถังจุลินทรีย์ คือเศษอาหาร ต้นนนทรีนี่หักไปเยอะ เลยดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่คือนนทรีที่หัก นี่ โอ้ พยุงหน้าฝน นี่นนทรี ฝนตกเยอะมาก อันนี้ต้นไอศครีม โอ้โห เละ เอายอดหักแล้วเนี่ย ข้าวโพดล็อตแรกของเรา ล็อตสองที่เราไปหยอดเม็ดกันนะ ไม่รู้ขึ้นยัง ฝนตกเยอะหลุมหายหมดแล้ว ยังไม่เห็นขึ้นเลย ป้าต้อยเชาะผักบุ้งให้ปลา คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ